สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตอง8นะครับย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีดนะครับที่แปลงนาของพี่สมเกียรติ
ใช่ครับ
ครับที่หนองโอ่งนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ผมจะถามพี่ว่าระหว่างการหมักกับการที่ไม่เคยใช้ตอง8กับการใช้ตอง8เนี่ยผลแตกต่าง
ค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับดินดีครับดินนิ่ม
ดินนิ่มนะครับ
แล้วก็ฟางนิ่มครับ
ฟางนิ่ม
แล้วก็มีเห็นมีเม็ดลอยขึ้นเพราะปกติจะไม่ค่อยลอย
ครับ แล้วพี่เคยบีบดูไหมเม็ด
อืม
เคยครับมันก็เป็นแป้งอยู่นะบีบแต่มันเละ
อ๋อ เป็นแป้งเละเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปพิสูจน์กัน
ครับ
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่พิสูจน์เม็ด
ไปค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ
แดงๆให้หน่อยครับข้างๆอะไรครับหยิบข้างๆลองบี้ให้ดูหน่อย
นี่ค่ะเดินลงไปแล้ว
โอ้โหมา
เนี่ยอันนี้เม็ดฟอกไปแล้วครับใน
ครับ
เป็นแป้งไปแล้วครับ
อันนี้เม็ดแดงใช่ไหมพี่
แตกเม็ดแดงครับเนี่ยเม็ดแตกไปแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
นี่
โดนย่อยไปแล้วนะคะ
แล้วดินฟางเปื่อยหมดแล้วนะ
ก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ
แล้วเม็ดดำๆมีเยอะนะพี่
ตอนนี้
ใช่ครับเม็ดดำน่าจะเป็นตึกไอที่รีบมั่งอะไรมั่งอันนี้เม็ดแดงๆจะลอยขึ้นมาเยอะครับ
อืม
ครับ
ไม่เหลือแล้วนะ
นี่ครับเป็นแป้งเละข้างในเละหมดแล้ว
แปลงนี้มีข้าวดีดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เละหมดแล้ว
เกือบครึ่งเลยครับ
เยอะเลยนะ
เยอะครับเยอะครับ เอาขึ้นอีก อันล่างนี่เยอะสุดครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็จะมีทั่วนาแต่อันนี้จะ
อืม
อ๋อ
หน้าหน่อยจะหน้าอยู่ช่วงโน้น
อ๋อ
จะหน้าเลย
ก็เกือบ100%แหละ
ใช่ครับ
ดินฟางตอนนี้พี่หมักได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
นิ่ม
ดินนุ่มไหมคะ
9 วัน9 วันนี้
9วันวันนี้นะครับ
ครับ
ดินนุ่มไหมคะพี่
นุ่มดีครับนิ่ม แล้วก็ดำขึ้นปกติจะไม่ค่อยดำมันจะเป็นออกแดงแดงแดงเหมือนเราเผา
อ๋อ
อืม
ฟางอ่ะ
คือคล้ายๆเป็นแบบสนิมเหมือนกันนะ
ใช่ครับมันจะเป็นแบบออกแดงเหมือนเราเผาฟางไม่ไหม้อ่ะแต่ถ้า
อ๋อ อ๋อครับ
อืม
นี่คือมันจะดำ
อ๋อเป็นสีดำไปเลย
คือเนื้อไอ้ดินจะดำขึ้น
ครับ
นิ่มขึ้น
ดินก็ดีเนาะฟางก็เปื่อยยุ่ยเมล็ดข้าวดีดวัชพืชก็โดนย่อยนะคะทุกคนนี่ค่ะ
ใช่ครับ
เม็ดดำเม็ดแดงลอยมาเยอะแยะเลย
อันนี้พี่มีความมั่นใจประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันจะลดได้แน่
ก็ น่าจะลดได้เยอะครับ
ก็เดี๋ยวได้เยอะน้อยๆไงเดี๋ยวหลังเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมมาเจอพี่ใหม่
ใช่
อ่า
แล้วมาดูกันว่ามันเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็การคุมหญ้าจะดีขึ้นไหมหรือยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนข้าวเดือนได้เดือนกว่า
เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนสำหรับแปลงนาของพี่สมเกียรตินะคะอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีท่านใดที่อยู่บริเวณนี้แถวนี้นะคะก็มารับชมได้เลยนะคะ นี่คือการย่อยสลายฟางข้าวย่อยเมล็ดข้าวดีข้าวเด้งตาคู่หูเกษตรตองแปดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ